จะมาเข้าสู่กิจกรรมอีกกิจกรรมที่จะชวนท่านมาเรียนรู้ นั่นคือในเรื่องของมิติของสุขภาพ กิจกรรม ถึงรู้ว่าเสี่ยง น่าสนใจไหมชื่อ เหมือนวัยรุ่นเราแหละเขารู้ไหมว่าเสี่ยงการมีเพศสัมพันธ์เสี่ยงต่อการท้องเขารู้ไหมรู้แต่บางอย่างเรามาเรียนรู้ด้วยตัวเราว่า บางอย่างไอ้เสี่ยงเสี่ยงอะเราก็เสี่ยงเหมือนกันเอาละค่ะ ถ้าท่านจะต้องกินอาหารในหนึ่งมื้อหรือหนึ่งวันก็ได้ให้ท่านเลือกเอาท่านคิดว่าทุกมื้อทุกครั้งที่ท่านกินเนี่ยท่านจะต้องเลือกอาหารสุขภาพกินแล้วทำให้ท่านเนี้ยมีประโยชน์เท่านั้นเชิญเลยค่ะ 100% แต่ใครคิดว่าไม่ขนาดนั้นหรอกเอาแค่80พออีก 20% นั้นเรายังไม่สามารถเลย หรือเอา 50% พออ่ะอยู่ตรงนี้ ทำไม่ได้เลยฉันจะกินตามใจฉันนี่แหละนะจะเป็นอะไรก็จะลองเสี่ยงทุกอย่าง 0% อยู่ตรงนี้เลยค่ะจงเลือกสิ่งที่ตัวเองเป็น เขารู้ไหมว่าเสี่ยง รู้เยาวชนเราล่ะ เขามีสิทธิ์เลือกไหม มีเขารู้ไหมคะว่าเขาเสี่ยง ทีนี้เราจะมาลองดูว่า ไอ้กลุ่มที่ 80% อะไรทำให้เขา ถึงเลือกอย่างนี้อ่ะเชิญเลยค่ะพี่เป้าหมายพี่อยู่ที่อะไรคะพี่ติ๋ม
อยู่ที่การป้องกันดูแลตัวเองและสุขภาพค่ะว่า ถึงตอนนี้อายุจะ57นะคะ เช้าขึ้นมาตี 5ต้องออกกำลังกาย1 ครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะเน้นผักผลไม้ค่ะแล้วก็ข้าวนิดนึงเพราะว่าข้าวเป็นแป้งทำให้ อิ่มแล้วเหมือนง่วงนอนนะคะก็เลยกินจำพวกผักและผลไม้มากกว่าค่ะแล้วก็อาหารอย่างหนึ่งคือถ้าเขาซื้อปลาตัวใหญ่เราจะไม่ซื้อตัวเล็กสามารถ ถ้ามานึ่งมาอะไรคือเป็นกระดูกมีแคลเซียมและกุ้งเหมือนกันค่ะที่สามารถเด็ดหัวเด็ดหางได้โอเคค่ะแกงเลียงพวกนี้ได้ค่ะได้แคลเซียมค่ะต้องดูแลตัวเองค่ะก่อนที่จะเข้าถึงวัย60ค่ะ
ปรบมือให้พี่ติ๋มมาฟังความคิดเห็นของพี่อู๊ดทำไมพี่อู๊ดถึงเลือกตรงนี้ตั้งเป้าหมายตัวเองยังไงแล้วพฤติกรรมที่ผ่านมาเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะสาเหตุที่เลือก 80% เพราะว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงพ่อแม่เป็นความดันเบาหวานอยู่เราก็ต้องดูแลเมื่อที่ว่าพ่อแม่เป็นตอนนั้นเรายังเล็กๆทีนี้พอเรารู้ว่าเราน่าจะอยู่กลุ่มเสี่ยงเราก็เลือกอาหารกินผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งไม่กินเนื้อ จะเน้นผักกับปลาค่ะ
ถามพี่อุ๊ดอินกินน้ำอัดลมไหมคะ ไม่กินน้ำอัดลมเลยเอาประมือให้พี่อุ๊ดค่ะเอาอีกสักคนหนึ่งอีกสักคนหนึ่งคุณยาแล้วกันเอาฟังคุณยา
ค่ะ ตัวเองที่เลือก 80% เพราะว่าก็ตัวเองอยู่ในภาวะกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าพ่อแม่เป็นความดันเบาหวานด้วย แล้วก็ทีนี้ก็คือตัวเองจะเน้นพวกผักผลไม้แล้วก็การออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนน้ำอัดลมก็มีกินบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ
ปรบมือให้กับน้องยาอ้าวฟังน้องมนอีกสักคนหนึ่ง
ค่ะที่ได้ดูแลสุขภาพมีความรู้สึกว่าถ้าร่างกายเราดี จิตใจเราก็จะส่งผลให้ดีด้วยนะคะเหมือนกับว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็จะออกกำลังกายนะคะ น้ำอัดลมนี่จะไม่ทานเลยถ้าเลี่ยงได้ก็คือจะเลี่ยงนะคะตื่นเช้า ตอนเช้าจะทานน้ำเต้าหู้ ใส่น้ำมะนาวถ้ามีถ้าไม่มีก็น้ำเต้าหู้อย่างเดียวค่ะแล้วก็ก่อนนอนก็จะทานน้ำเปล่านะคะก่อนนอน คือมีความรู้สึกว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ย เราจะทำอะไรก็ได้ จิตใจเราก็ดีด้วยสุขภาพเราก็ดีด้วยและเหมือนกับว่าเราจะพร้อมทุกสถานการณ์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากปรบมือให้กับน้องมนค่ะคุณพงษ์สักนิดนึงนะคะอยากฟังเสียงผู้ชายไหมคะ ฟังเสียงผู้ชายว่าทำไมเขาถึงเลือก 80%
คือเรียนรู้มาว่าที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนใหญ่ 80% เนี่ยเกิดจากอาหารการกิน นะครับ แล้วก็เรียนรู้มา ตอนนี้ก็ 55 ปีนะครับ ก็เรียนรู้มาว่า สุขภาพดีเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้ว 20% หายไปไหน 20% ก็คือ ถูกบังคับให้กิน เช่นไปที่ห้องอาหารใช่ไหมฮะเราเลือกไม่ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่เราซื้อเนี่ยเราเลือกไม่ได้ แต่ถ้าเราทำที่บ้านเราเลือกได้ เช่นผักปลอดสารพิษอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราไปท้องตลาดเนี่ย เราก็เลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้น 20% อยู่ตรงนี้ กับ อีกนิดหนึ่งก็อยู่ที่วิถีตั้งแต่เราเกิดจนถึงเราอายุ 55 เราถูกบังคับให้กินในสิ่งที่เราไม่อยากกิน ซึ่งเราไม่ได้รับการเรียนรู้มาก่อนใช่ไหมเราก็เริ่มมีความตระหนักขึ้นมานะครับผม55 ปีนะครับ ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแม้แต่ครั้งเดียว รับราชการเนี่ยครับไม่เคยเบิกค่ารักษาพยาบาล ถ้าเขาคืนกำไรให้ผมในเรื่องค่ารักษาพยาบาลผมได้ 4-5 แสนนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะ คิดว่าจะต้องมีอายุเท่ากับแม่เมื่อปีที่แล้วแม่เสียตอนอายุ 94 ตอนนี้พ่อ 96 แล้วผมเป็นลูกนะครับ ซึ่งได้รับการเรียนรู้มากกว่าพ่อแม่อย่างน้อยต้องดูแลสุขภาพไม่เท่ากับพ่อแม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ก็พยายามอยู่ ตะกี้ก็ กาแฟไม่ทานครับ ก็พยายามทานโอวัลตินนะครับ แล้วก็พยายามดื่มน้ำ อาหารเย็นพยายามไม่ทานนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับบังคับตัวเองเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับ
ปรบมือให้นิดหนึ่งอ้าวเดี๋ยวไปที่ทางนี้บ้างทางนี้กลุ่ม50รู้สึกจะเยอะนะทีมทางนี้50ปีอายุก็ยังอ้อ นะคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็ เป็นเพราะยังอยู่ในวัยทำงานนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเข้าสังคมมีสังคมตรงนี้เนี่ยมันก็ยังหลีกไม่ได้นะคะก็เลยมองว่าในเรื่องของที่จะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยเราคงจะได้เพียงแค่ 50% นะคะเพราะว่าแล้วก็ในชีวิตประจำวันเนี่ยการที่ ยังไม่ถึง ขนาดที่ว่าจะต้องมานั่งคำนวณว่าอันนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนตรงนั้นยังไม่สามารถที่จะทำได้นะคะก็เลยมองว่า 50% ก็คงเพียงพอค่ะ
สำหรับผมก็เมื่อก่อนก็อยู่ฝั่งโน้นครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆศูนย์ครับ ตอนนี้ผมขยับขึ้นมานิดนึงแต่คงไม่ถึง 50 เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วของผมมันจะเป็น กาแฟบุหรี่ สุรา <laughs> กินเหล้ากินเบียร์ครับ คือมันไม่ถึง 50 แต่ว่า ด้วยส่วนตัวคือเป็นโรคความดันด้วย แต่ว่าผมก็ไม่กินยา ก็พยายามดูแลนิดนึงครับ ก็เผื่อมันจะช่วยได้ <laughs> ครับ
การที่ ผมรู้ว่าทำไงผมเสี่ยง ผมก็เข้าใจดีครับ ในเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารแต่ละอย่างนะครับ ในเรื่องของกะทิผมก็พยายามที่จะลดนะครับ แล้วก็ไม่กินให้ เต็ม 100% นะครับ ผมพยายามที่จะกิน 50% นะครับ แล้วก็ผมเหมือนอย่างท่านผู้ใหญ่ใจดีพูดบอกว่าท่านนั้น ไม่เคยไปโรงพยาบาลครั้งเดียว ผมก็ไม่เคยไปก็ไป4 ครั้ง ผ่าอย่างเดียวครับ แค่ลูกอัณฑะนะครับ อย่างอื่นไม่มีครับผม สุขภาพจิตแล้วก็สำหรับร่างกายในเรื่องของการรับประทานอาหาร บอกน้องๆได้เลย ผมวิ่งอายุผม57นะครับ วิ่งแข่งอบต.ทุกหมู่บ้าน ผมชนะเลิศนะครับ ไม่ได้โม้ครับ
ก็รู้ว่าการกินนี่คือสำคัญ แต่ว่าคือถ้าเรา คือ50-50นี่คือในส่วนตัวของผมมันคือกินในนี่หลายอิดกินในนี่หลายอิดถึงออกกำลังกาย กินข้าวอยู่บางทีเขาวัดออกปักที่ถ้าไป ทำงานให้เขาเดียวแล้ว เรา คนรับใช้ประชาชนนั้นส่วนมากถึงกินได้ไม่เต็มที่ไม่อย่างละ50-50กินข้าวสัก5 คำกินแกง2 คำพอ อย่ากินให้มากนะครับ แต่ว่าคือตรงนี้สุขภาพคือเป็นสิ่งที่สำคัญครับ แต่ว่าคืออย่างน้อยๆนี่เรากินผักเผื่อว่าให้ ร่างกายถ่ายออกมาเป็นปกติถึงออกกำลังกายบ้าง อย่าทำการออกกำลังกายนะเพื่อที่ปีได้หุ่นดีๆ ครับผม ครับตรงนี้ก็คืออยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพครับขอบคุณมากครับ
ที่ว่า เลือก50ก็ปกติก็ ทำกับข้าวเองส่วนมากอยู่บ้านเพราะว่าพ่อแม่ก็ย้ายออกไปหมดแล้วซึ่งก็ตอนนี้อยู่คนเดียว ครับ แต่ว่า บางทีไปอบรมนู่นอบรมนี่ก็บางทีก็เอาไว้พวกผักพวกไรมาบักไว้แล้วก็กินง่ายๆครับบางทีก็เป็น ส่วนมากกินข้าวนอกบ้านครับ ก็เป็นกินตามร้าน ก็เวลาทำเองนี่ก็จะทำง่ายๆอะไรก็ได้แล้วก็เสร็จแล้วก็บางทีก็คือไปออกจากบ้านครับไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ก็เลยเนี่ยเหตุผลที่ว่าเหลือ50ครับขอบคุณมากครับผม
จริงๆแล้วที่เลือกศูนย์นะคะ ก็หุ่นเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้วคือตอนนี้อยู่ตรงกันข้ามกับน้องหมูเมื่อกี้ค่ะ ยังอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ค่ะ แล้วคนที่ทำกับข้าวคือแม่เป็นคนทำ พอแม่เป็นคนทำแล้วเราก็เลือกไม่ค่อยได้ แม่ทำอะไรเราก็ต้องกิน ถ้าเกิดไม่กินอันนี้ ไม่กินอันนั้นก็เป็นภาระแม่อีกอะค่ะ แม่ต้องหาคนนี้ไม่กินอันนั้น คนนั้นไม่กินอันนี้ ก็สงสารแม่ค่ะ แม่ทำอะไรกินหมด ตอนนี้ก็เปลี่ยนค่ะ <laughs> ตอนนี้จริงๆจะเป็นคนไม่กินข้าวที่ร้านอาหารเลยนะคะ ตอนเที่ยงก็จะเอาข้าวมาจากบ้าน มากินที่บ้านกินที่ทำงาน
ทีนี้ผมมองว่าที่มันเป็นศูนย์เพราะว่าอาหารที่ปลอดภัยที่สุดเราต้องผลิตเองเท่านั้น อย่างพวกเราเนี่ยรวมๆไปนะครับก็คือต้องไปซื้อของที่ตลาดถ้าซื้อหมูมีสารเร่งเนื้อแดงถ้าซื้อไก่ไก่นี่เป็นอาหารวิทยาศาสตร์ เขาใช้เวลาน้อยมากในการจะทำให้ไก่ได้น้ำหนักเพื่อไปขาย มันเป็นอาหารวิทยาศาสตร์จริงๆเราไม่ควรกินถ้าซื้อผักก็มียาถ้าซื้อปลาก็มีฟอร์มาลีน เพราะเราต้องไปซื้อที่ตลาด มันถึงเสี่ยงมากวิธีการที่จะทำให้เป็น 100% อย่างเดียวคือทำเองทุกอย่างเลี้ยงไก่เองปลูกผักเองเลี้ยงหมูเองอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเราทำไม่ได้ อย่างผมอยู่บ้านที่ลานสกาสมัยเด็กๆนะครับก็คือกินผักที่มันอยู่ มันขึ้นเองตามธรรมชาติอันนั้นปลอดภัยแต่พอมาทำงานเนี่ยเราเลือกผักที่ลานสกามากินไม่ได้ เราก็เลยเสี่ยง ขอบคุณครับ
ครับที่เลือก0%นะครับก็คือเป็นคนแบบง่ายๆมีอะไรก็กินหมดไม่เลือก <laughs> ก็เลยมันก็เลยเป็นปัญหาว่าแล้วอีกอย่างก็คือเรื่อง คือเอาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เหล้าเบียร์น้ำอัดลมแล้วก็นอนดึกแต่กาแฟไม่ทาน แล้วทีนี้ก็คือเหมือนกับ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาทำอาหารอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องซื้อมาเราก็เลือกไม่ได้มันก็ต้องกินทั้งหมด แล้วที่สำคัญก็คือเวลาพ่อแม่ทำเหมือนพ่อบอกวันนี้ทำกับข้าวผักเราก็ไม่ค่อยอยากกินแม่ก็จัดขาหมูให้ ก็สงสารแม่ <laughs> ครับก็เลยต้องกินไปหมดทุกอย่างเลยครับ
ที่เลือก0%นะคะ เพราะว่า เป็นคนตามใจตัวเองค่ะ <laughs> อยากกินอะไรก็กินนะคะ แล้วก็ มีที่บ้านเด็กมากอะค่ะ ส่วนมากเราจะให้ความสำคัญกับเด็กคือว่าเวลาเด็กจะกินอะไรเราทำให้เด็กก่อนแล้วพอเหลือก็ผู้ใหญ่จัดการต่อค่ะก็เลยไม่ค่อยเลือกในการกินค่ะ
จริงๆแล้วนะครับที่ว่าเลือก 0% ก็ในส่วนนี้ก็เหมือนที่น้องเขาได้พูดไปแล้วนะครับว่า เราไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ และส่วนมาก เราจะอยู่ ที่ทำงานนะครับอยู่ในวัยทำงานมากกว่า การที่เราจะไปนั่งเลือกกินบางสิ่งบางอย่างแล้วเราไปคำนวณแคลอรี่นะครับว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะครับ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ และในส่วนที่อยู่ที่บ้านนะครับคือถ้าคนเราเนี่ยอยากจะกินอะไรกินแล้วมีความสุขนะครับเราไม่ได้ว่าไปคำนึงว่ามันจะมีประโยชน์หรือไม่ เพราะว่าชีวิตเป็นของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดเองถ้าเราอยากกินอะไรนะครับเราก็กินสิ่งนั้นนะครับ ตายไม่ว่า <laughs> ขอบคุณครับ
แม้แต่เรื่องง่ายๆอาหารเข้าปากตัวเราเองเนี่ยแต่ละคนก็ คิดไม่เหมือนกัน แต่ละคนรู้ไหมคะว่าการกินเนี่ย มันเสี่ยงถ้าเรากินบางอย่างเข้าไปโดยที่เราไม่เลือกเลย รู้ไหมคะ รู้ เรากินมากไปเกิดโรคอะไรคะ อ้วนอ้วนอย่างเดียวเป็นไม่พอมีอะไรอีกคะกินมัน ไขมัน ความดันเบาหวานยังไม่ถึงนะคะถ้ากินไขมันเนี่ยกินมันมากนะคะถ้ากินหวานมากไปเรารู้ว่าโอกาสเราจะป่วยเป็น เบาหวานป่วยเป็นโรคอ้วนด้วยถ้าเรากินเค็มมากไปเราเสี่ยงต่อการเป็น ไตแล้วหัวใจด้วย แล้วการที่เราไม่ระวังเลยสิ่งที่ตามมาก็คือสุขภาพเราใช่ไหมคะ กำลังจะชวนให้คิด วัยรุ่นก็เช่นเดียวกัน เรื่องเพศนี้เขารู้ไหมว่ามันเสี่ยง รู้ ยาเสพติดเขารู้ว่ามันเสี่ยง บางครั้งทำไมเขาก็ยังไปลอง เหมือนกับเรานี่แหละ มันร่อยใช่ไหมเรากินเราก็กินเพื่อความร่อยเพื่อความสุขพี่ก็บอกอะไรจะตามมาก็ช่างอยู่ที่เป้าหมายที่เราวาง น้องบอกว่าเป็นข้าราชการประจำส่วนใหญ่จะกินก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะพี่ก็เป็นข้าราชการประจำ แต่เกิดการเรียนรู้เหมือนพี่พงทางนี้ว่ามากกว่า พี่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขและบอกตัวเองว่า เป็นคนในกระทรวงสาธารณสุข ทำหน้าที่ ไปเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจคนอื่น ไปทำหน้าที่สอนให้คนอื่นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคกินยังไงไม่ให้อ้วนกินยังไงไร้พุงกินยังไงให้สุขภาพดีไม่ต้องป่วย ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเยอะถ้าเราไม่ทำเองเราไม่เปลี่ยนตัวเองเราจะเปลี่ยนคนอื่นได้ไหม ไม่ได้มันคงจะยาก นะคะสิ่งเหล่านี้มันจึงอยู่ที่การวางเป้า อย่างพี่พงษ์เนี่ยเป็นการวางเป้าที่ดีมาก มีต้นทุนชีวิตที่ดี คุณพ่อคุณแม่อายุยืนนะคะแสดงว่าพฤติกรรมการรับประทานอาหารก็เป็นความเคยชินที่มาจากครอบครัวอย่างน้องทางนี้น้องเจียบอกว่าที่บ้านทำของอร่อยนะคะก็กินตามที่บ้าน ถ้าเรามีลูกแนวโน้มลูกจะเป็นแบบเราไหม เป็น นะคะฉะนั้นบางอย่าง เราเลือกได้ไหมคะถึงคุณพ่อคุณแม่จะทำให้เราเลือกได้ไหมคะ เลือกได้เพราะคุณพ่อคุณแม่จะป้อนเขาเข้าปากไหมคะบังคับไหมคะว่าต้องกินต้องกินไม่นะคะฉะนั้นตรงนี้กำลังจะมาชวนคุยมากกว่าชวนคุยชวนคิด นะคะว่าถึงเวลาหรือยัง ที่เข้าใจตัวเองแล้วเข้าใจวัยรุ่น นะคะตรงนี้ทุกคนจะตอบของตัวเองได้ซึ่งถามว่าแต่ละคนมีใครถูกใครผิดไหมไม่มีค่ะ นะคะไม่มีขอให้เข้าใจว่าไม่มีแต่อยู่ที่คุณเลือก คุณเลือกจะเป็นอะไรเลือกจะเป็นคนที่มีสุขภาพดี ร่างดีหุ่นดีแล้วก็แข็งแรงดีไม่ เจ็บไม่ป่วยไม่เสียเงินเป็นมะเร็งรักษาได้ไหมคะ มีเงินรักษาได้ไหมคะเจ็บไหมคะเวลาเป็น เจ็บแต่ความไม่เป็นโรคนี้เป็นลาภไหม ถ้าท่านสุขภาพดีเนี่ยท่านต้องใช้เงินเยอะไหม ไม่เยอะแต่ถ้าท่านป่วยแล้วท่านใช้เงินเยอะแน่นอนถึงท่านจะเบิกได้ท่านก็จะสุขภาพร่างกายกับสุขภาพจิตจะแย่ตามๆต้องฝากเรื่องตรงนี้ด้วยเพราะว่านี่คือเรื่องใกล้ตัวแต่ต้องฝึกฝืนแล้วมันจะไปเชื่อมโยงกับการฝึกฝืนในการทำกิจกรรมกับเด็กอีกมากมาย นะคะลองดูนะคะตรงนี้วิทยากรเองแค่ชวนคิดชวนคุยแล้วชวนให้ท่านเห็นถึงเรื่องใกล้ตัวแล้วเชื่อมโยงไปถึงปัญหาของวัยรุ่นที่เราเจอในชุมชนว่าเราก็จะมีโอกาสเจอหลังเนี้ยแต่ถ้าเราจะไปปรับอะไรเขาสักอย่างมันต้องไปปรับที่ความคิด นะ ว่าเขาคิดตั้งเป้าชีวิตไว้อย่างไร อันตรงนี้ต้อง สร้างเอาเองในตัวของแต่ละคนก่อน ถึงจะไปสร้างคนอื่นนะคะ